แผ่นน้ำหนัก แผ่นน้ำหนักที่ซ้อนกันถูกขว้างใส่ออกเหรอ นี่เตรียมยานพาหนะทหารหมายเลขหนึ่งให้ฉันหน่อย ได้เลยเข้าใจแล้ว ยาพาหนะทหารงั้นเหรอ ช่วยทานต่อให้เสร็จแล้วพักผ่อนเถอะครับ พวกผมจะไปถึงในอีกไม่ช้า แต่ผมจะเปิดมิติไว้ให้คุณฮันสามารถดูสถานการณ์ภายนอกให้ครับ เข้าใจแล้ว การปล่อยเสาน้ำหนักหมุนด้วยความเร็วสูง และแม้แต่การเรียกยานพาหนะทหารออกมา นี่มันพลังแบบไหนกัน นี่ฉันเห็นอะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกัน บ้าไปแล้ว ไม่กี้ฉันสงสัยในสิ่งที่เห็น คิดว่าอาจจะมองผิดไป แต่มันไม่ใช่เลย ฉันเห็นมันชัดเจน มันยิงวัตถุที่หนักด้วยความเร็วสูง เพื่อโจมตีใส่ monster แถมยังยิงได้ถึง4 นัดต่อวินาที และยังสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ไม่เพียงแค่เรียกคืนเสาน้ำหนักที่ยิงออกไปแล้ว แต่ยังสามารถดึงหินมานาจาก monster ที่ถูกฆ่าไปได้ด้วย มันเป็นพลังที่บ้ามาก ไม่น่าเชื่อเลย นี่คือถึงสะพานฮันโพรวมถึงแม่น้ำฮันแล้วครับ แม้ที่นี่จะไม่ดี ผมบอกไว้แล้วว่ามันจะถึงในอีกไม่ช้า แต่ดูเหมือนว่าเราจะใช้เวลาอีกสักพักหน่อยนะครับ ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาเส้นทางอื่นแล้วสิ โอ้เพิ่งจะผ่านไปแค่ชั่วโมงเดียวก็ล่าช้าแล้วเหรอครับ ผมก็แค่รู้สึกขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือต่างๆนะครับ งั้นผมขอกลับเข้าไปข้างในก่อน ได้ครับ และเราจะออกเดินทางทันที แค่1 ชั่วโมง เวลาที่ใช้ในการเดินทางจากกังนัมไปสะพานฮันโพ เมื่อพิจารณาจากการอ้อมเพราะถนนพัง และการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดระหว่างทาง มันเป็นเวลาที่สั้นอย่างน่าเหลือเชื่อ ปาฏิหาริย์ใน1 ชั่วโมงนี้เป็นผลมาจากความสามารถของคุณจองยอมส่วนหนึ่ง ฮ่าฮ่าถนนนี่เละมากเลยนะครับ คนที่ขับรถอยู่ข้างเขาก็สมควรได้รับเครดิตมากที่สุด เขาขับรถได้เก่งขนาดที่ฉันแค่ดูยังรู้สึกเวียนหัวเลย ตอนที่ฉันเห็นครั้งแรกตกใจจนเกือบอาเจียนกับสิ่งที่กินเข้าไปแล้วออกมาโดยตรงนั้นเลย ครั้งนี้ฉันดีใจที่เข้าไปข้างในก่อนจะเมารถ ทั้งสองคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถที่น่าทึ่งมากเลย ดูเหมือนว่าเราจะไปทางนี้ได้นะครับ ใช่ครับ แต่ว่า นั่นดูเหมือนกำแพงป้อมปราการเลยครับ ไม่มีทางที่เราจะข้ามไปได้แน่นอน จริงด้วยครับ มันใหญ่มากเลย ถ้าเรามองเห็นได้จากตรงนี้ มันไกลเกินกว่าจะบอกได้ว่าเราจะพังมันได้ไหม ไปดูกันเลยดีกว่าครับ งั้นถ้าเราไปทางนี้ เราก็ต้องผ่านยงซานด้วย ถ้าอย่างนั้นเราจะไปส่งคุณฮันก่อน เพราะมันอยู่ระหว่างทางพอดี ได้เลยครับ หรือว่าจะเป็น ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทั้งสองคน ผมถึงมาถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัย ครับ หวังว่าสถานการณ์นี้จะคลี่คลายไปได้ด้วยดี รักษาตัวด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ภารกิจในการมุ่งหน้าไปยังเขตอินจิโรเท่านั้น ดูจากก่อนหน้านี้กำแพงปราการน่าจะสูงและแข็งแรงน่าดู บางทีถ้าฉัน level up อีกสักหน่อย อาจจะสามารถเคลื่อนย้ายกำแพงเข้าไปในพื้นที่มิติได้นะ ติ้งต้องการ level up 427/1000อ๋อ ยังไงก็ยังไม่ถึงครึ่งเลย ตัวเลือกการเสริมพลังที่เหลือติดตามการปรับปรุงพลังขั้นที่ 2 อย่างน้อยก็อยู่ที่ 50 ก้อนแล้ว ด้วยการรวบรวมหินมานา 400 ก้อนใน 1 ชั่วโมง ถ้าฉันให้เวลาอีกสัก 2 ชั่วโมง ฉันจะสามารถเอาเลเวลได้แล้ว คือว่า ทั้งสองคนจะพิจารณามากับผมได้ไหมครับ รัฐกำลังให้การสนับสนุนเช่นหินมานาเพื่อช่วยในการเติบโตสำหรับผู้มีพลังนะครับ ถ้าทั้งสองคนเข้าร่วมกับรัฐคุณจะได้รับการสนับสนุนอย่างมากเลย ขอบคุณสำหรับข้อเสนอนะครับ แต่สำหรับผมแล้วครอบครัวมาก่อนเสมอ และเราก็สามารถเก็บหินมานาได้ด้วยตัวเองเช่นกัน อ๋อครับ แต่ถ้าเป็นสำนักงานใหญ่ของน้ากรรมการร่วมของเจ้าหน้าที่ พวกคุณคงจะมีเฮลิคอปเตอร์สัก2-3 ลำใช่ไหมครับ เฮลิคอปเตอร์เหรอครับ ใช่ครับ น่าจะพอมี ดูเหมือนว่ากวาชอนและอันยองจะถูกทำลายไปแล้ว แม้แต่กองพันที่ 56 ก็คงจะ ที่เดียวที่ยังคงอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์อาจจะเป็นกองทัพที่หนึ่ง ในสถานการณ์ตอนนี้เรายังสามารถพูดได้ไหมว่ารัฐยังคงมีอยู่ มันมืดมิดไปหมดเลยจริงๆ ผู้อำนวยการครับ มีคนมาหาคุณครับ ผมคิดว่าคุณควรพบเขา ใครงั้นเหรอ เขาคือผู้บัญชาการกองสื่อสารเขากองที่ 50 ของสำนักงานการสื่อสารแห่งชาติ เขาบอกว่าทั้งหน่วยของเขาถูกฆ่าทุกคน และเขามาที่นี่คนเดียว และเขามีข้อความที่ต้องยืนยันถึงมือคุณครับ กองพันสื่อสารเขากองที่ 50 ของสำนักงานการสื่อสารแห่งชาติ มันเป็นเรื่องจริงเหรอ ผมได้ยินเกี่ยวกับมันมาแล้ว ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือที่คุณให้มา คุณได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับประเทศชาติ ไม่เป็นไรครับ ผมแค่ช่วยคุณทันเท่านั้นเอง ผมได้ยินเกี่ยวกับความสามารถของคุณคิมจองยอมจากผู้บังคับกองพันและคุณจองยอมก็ได้ทำการร้องขอไว้ด้วยขอบอกว่าคุณต้องการแลกเฮลิคอปเตอร์กับเสบียงและรวมถึงอาหาร เฮลิคอปเตอร์เป็นทรัพยากรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญแต่ถ้าเป็นความสามารถของคุณจองยอมการส่งมอบเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำนั้นคงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามผมมีเงื่อนไขอยู่ครับผมอยากให้คุณกลายเป็นสมาชิกผู้มีพลังของกองทัพอย่างที่คุณรู้รัฐกำลังดิ้นรนเพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับสถานการณ์ในปัจจุบันแต่ถ้าคุณเข้าร่วมกับกองทัพเราอาจจะสามารถหาทางออกใหม่ๆได้ครับขอโทษครับแต่นั่นคงเป็นไปได้ยากตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการช่วยเหลือครอบครัวของผมครับ งั้นเหรอครับน่าเสียดายจริงๆ ถ้าอย่างนั้นผมเกรงว่าจะไม่สามารถจัดหาเฮลิคอปเตอร์ให้ได้ครับเข้าใจแล้วครับช่วยไม่ได้จริงๆหวังว่าสถานการณ์นี้จะสงบลงในเร็ววันเพื่อที่พวกเราทุกคนจะได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติจนกว่าจะถึงวันนั้นขอให้รักษาตัวด้วยนะครับลาก่อน เดี๋ยวก่อนอะไรเนาะนี่มันไม่ถูกต้องถ้าเฮลิคอปเตอร์หาไม่ได้งั้นก็เอาเถอะมันช่วยไม่ได้จริงๆไปกันเถอะครับยังไงซะฉันก็ยังไม่ได้ตรวจสอบกำแพงป้อมปราการด้วยตัวเองอย่างจริงจังเลย อ๋อแต่ยังมีอีกหนึ่งคำขอครับ ถ้าคุณจองยอมทำตามนี้ได้ผมจะจัดหาเฮลิคอปเตอร์ให้ คำขออีกอย่างนั้นเหรอครับใช่ครับสถานที่สุดท้ายที่เรารวบรวมผู้มีพลังสำรองไว้คือสถานีโซ เรายังคงสามารถสื่อสารกับสถานที่นั้นได้อย่างราบรื่นปัญหาก็คือพวกโครงกระดูกกำลังขวางถนนอยู่ระหว่างทางโครงกระดูกเหรอครับใช่ครับ พวกมันไม่เหมือนกับ monster ที่ป่าเถื่อนแต่อย่างไรก็ตามพวกมันก็สร้างความน่ารำคาญในหลายๆด้านนะครับ ไม่เพียงแค่พวกมันจะมีจำนวนมาก แต่พวกมันยังมีแกนพลังที่อยู่ส่วนล่างของซี่โครงขวาสุดถ้าไม่ทำลายแกนนั้นแม้จะฆ่ามันไปแล้วพวกมันก็จะฟื้นคืนชีพกลับมาได้ สรุปก็คือผมกำลังขอให้คุณจองยอมฝ่าเหล่าโครงกระดูกไปช่วยเหลือผู้มีพลังที่ถูกตัดขาดได้ไหมครับ ฟังดูง่ายดีนะครับ ในที่สุดกองทัพก็มาแล้วฉันคิดว่าอยู่แล้วว่ากองทัพจะไม่ลืมพวกเรา แน่นอนถ้าเป็นความสามารถของคุณคิมจองยอมพวกโครงกระดูกอาจจะจัดการได้อย่างง่ายดายเพราะพวกเราต้องต่อสู้กับพวกมันด้วยปืนซึ่งทำให้การทำลายแกนพลังนั้นเป็นเรื่องยากแต่อย่างไรก็ตามมีบางอย่างที่คุณจองยอมควรจะรู้ไว้ มันไม่ใช่สิ่งที่จะเห็นได้บ่อยๆหรอกครับในหมู่พวกโครงกระดูกจะมีหนึ่งตัวที่อยู่ในระดับที่แตกต่างกันเราเรียกมันว่าอัศวินโครงกระดูก ถ้าคุณได้ไปพบกับมันโดยบังเอิญระหว่างภารกิจโปรดหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมันให้ได้มากที่สุดแม้คุณจะต้องรับความเสียหายบ้างแต่คุณก็ต้องรีบถอยกลับมาทันที เราเคยใช้ทุกอย่างเพื่อสู้กับมัน แต่ก็ไม่มีอะไรได้ผลเลย ว้าว เจ้าโครงกระดูกนั่นพูดอะไรนะครับ สวัสดีผู้มาเยือนจากต่างโลก ข้ามีนามว่ากาเว่นหนึ่งในอัศวินทั้ง12ที่รับใช้ท่านราชาอัศวินเจ้านั่นทำลายหินมานาและตอนนี้ก็เข้าใจภาษาพวกเราด้วยนั่นคือวิธีใช้หินมานาอีกแบบงั้นเหรอ เป็นคำทักทายที่น่าสนใจดีเนาะเจ้าเป็นจอมเวทงั้นเหรอเหตุใดเจ้าจึงเข้ามาแทรกแซงในอาณาเขตของพวกเราข้าเข้าใจความใจร้อนของเจ้าเพราะนี่เป็นช่วงเริ่มต้นของการบุกเบิกแต่ถึงอย่างนั้นก็ควรจะมีจรรยาบรรณทางธุรกิจบ้างเนาะ เปล่าประโยชน์การโจมตีที่อ่อนแอเช่นนี้ไม่อาจทำให้ข้าเป็นรอยได้หรอก นี่คือคำตอบของเจ้าสิเนาะ ขุนจองยอมมันกำลังจะมาทางนี้แล้วดัดผ่านแผ่นน้ำหนักที่รวมกัน500กิโลกรัมได้เหมือนกับเต้าหู้เลยเหรอ แต่ถึงอย่างนั้นการโจมตีได้แผ่นน้ำหนักไม่ทำให้เกิดความเสียหายอะไรเลยแต่มันกลับเด้งออกไปถ้าฉันสามารถโจมตีเจ้านั้นได้เหรอ ถ้าในกรณีนั้น ติ้งใช้หินมานา50ก้อนเพื่อปลดล็อกการติดตามการจัดส่ง เล็งไปที่หน้าอกจัดส่ง เจ้านี่ไม่ยอมเรียนรู้เลยสิเนาะสำหรับจอมเวทแล้วเจ้าช่างโง่เขลาเหลือเกิน ยังไงข้าก็หลบได้ไม่ว่าเจ้าจะคว้ามันมามากแค่ไหน เหอ ฮึ อย่าได้ใจไปข้าแค่ละสายตาไปชั่วขณะ นี่มันอะไร เมื่อกี้ข้ามองไม่เห็นมันงั้นเหรอ ซ้ายหลังหน้ามงกุฎขวามงกุฎซ้ายหน้าคุณจองยอมเขาพูดอะไรเมื่อกี้เนาะช่วยจัดส่งโดยอัตโนมัติตามลำดับนี้ด้วยเนาะ เข้าใจแล้วอ๋อปากของฉันจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย โชคดีในโชคร้ายสินะครับที่การโจมตีกายภาพได้ผลตอนนี้พอโล่งใจได้บ้างแล้วผมรอดมาได้ก็เพราะคุณเลยนะครับคุณจองยอม ไม่ครับเรายังไม่พ้นขีดอันตรายหรอกอัศวินโครงกระดูกนั่นบางทีอาจจะเป็นเพราะเกราะของมันมันถึงได้ถือกับไวเวิร์นยักษ์นั้นมากแถมมันยังถือโล่กระดาบอีกพูดตามตรงมันน่ากลัวกว่าไวเวิร์นยักษ์นั้นเสียอีกช้าก่อน มันพูดได้ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้นานแค่ไหนกันรีบส่งทุกคนออกไปตอนที่มันยังสับสนอยู่เถอะครับเข้าใจไหมครับเข้าใจแล้วครับ แก ไอ้สารเลวนี่แกคิดจะหยุดเดี๋ยวนี้เลย ดูเหมือนว่าเศษต่างๆจะกระเด็นออกมามากกว่าก่อนหน้านี้นะครับว่าไหมครับกูจองยอมเหอจริงด้วยครับใช่แล้วเป็นไปได้ไหม จะส่งเสาน้ำหนักออกไปโจมตีพร้อมกันด้านซ้ายขวาหน้าและหลัง น่าประทับใจเจ้าจอมเวทแต่อย่าคิดว่านี่จะเป็นจุดจบพวกเราจะไม่ตายแม้ในความตาย ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อท่านราชาอัศวิน ติงโฮได้รับหินมานาขนาดใหญ่2ก้อนและหินเสริมกำลัง1ก้อน นี่มันไม่จริงใช่ไหมเขาเอาชนะอัศวินโครงกระดูกได้แล้ว อัศวินโครงกระดูกที่ไม่สะทกสะท้านแม้จะโดนลูกกระสุนรถถังก็ตามผู้ชายคนนี้มัน โอ้กูจังยอมเอาชนะอัศวินโครงกระดูกได้แล้วไม่น่าเชื่อว่าเขาจะสามารถเอาชนะศัตรูเช่นนี้ได้ นี่คุณผมบอกให้คุณถอยออกมาทันทีถ้าเจอเจ้านั่นไม่ใช่เหรอนั่นคือสิ่งที่ผมบอกไปแต่คุณกลับสามารถเอาชนะมันได้อ๋อไม่สิพวกคุณทั้งสองคนโปรดมาเข้าร่วมกับพวกเราด้วยเถอะครับค่อยว่ากันหลังจากที่ผมช่วยเหลือครอบครัวเสร็จไม่ครับตอนนี้ครอบครัวต้องมาก่อนเราควรจะพิจารณาเรื่องนั้นอีกครั้ง ผมเข้าใจเมื่อคุณได้กลับมารวมตัวกับสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะพิจารณาข้อเสนอเราอีกครั้งโปรดทราบว่าเราถือว่าคุณจองยอมเป็นพันธมิตรที่มีค่าของเราแล้วอ๋อครับ เอาล่ะครับให้ผมพาคุณไปยังลานเครื่องบินที่เราจัดเตรียมไว้ทางนี้เลยครับดูเหมือนพวกเขาจะคาดหวังจากฉันมากเลยทีเดียวมันกดดันเล็กน้อยเหมือนกันนะ ฉันหมายความว่าฉันเข้าใจแล้วพอฉันเอาชนะอัศวินโครงกระดูกที่สร้างปัญหาได้ แต่พูดตามตรงฉันแทบจะไม่สามารถทำมันได้สำเร็จเลย ถ้ามีศัตรูที่คล้ายกันอีกสักตัว มันคงจะล้มเหลวโดยสิ้นเชิง และไม่มีข้อสงสัยเลย ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นคือ ยังมีพวกมันอีกอย่างน้อย 11 ตัวอยู่ข้างนอกนั้น มันเรียกตัวเองว่าเป็น1ใน12อัศวิน หลังจากทั้งหมดนี้ มันหมายความว่าอย่างไร เมื่อมันพูดว่าพวกมันจะไม่ตายแม้จะถูกฆ่าก็ตาม ฉันเดาว่าราชาอัศวินนั่นจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้แน่นอน แม้แต่แผ่นน้ำหนักขนาดใหญ่ที่ฉันเตรียมไว้ก็ไม่ได้สร้างความเสียหายมากนะ แต่ในทางกลับกันการยิงลูกโบลิ่งกลับทำให้เกราะของมันเกิดรอยแตกร้าว มันยังไงกันนะ ลูกโบลิ่งแข็งแกร่งกว่าแผ่นน้ำหนักขนาดใหญ่งั้นเหรอ มันไม่สมเหตุสมผลเลย นี่มันฟิสิกส์แบบไหนกันอ๋อนึกออกแล้ว เมื่อมี monster ปรากฏตัวขึ้นมา มันก็ไม่มีอะไรสมเหตุสมผลตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เมื่อพูดถึงเรื่องนั้น ผมได้ยินมาจากพันเอกฮันคยองโฮ จริงเหรอครับที่ว่าคุณกำลังจะไปที่อึนจิโร อ๋อ ใช่แล้วครับ อย่างที่เห็นกำแพงสูงได้ปรากฏขึ้นมาที่อินจิโร กองทัพของเราได้ส่งหน่วยหนึ่งไปตรวจสอบลักษณะของกำแพงเหล่านี้ เราได้สูญเสียการติดต่อกับพวกเขาไปแล้ว แต่ว่าตั้งแต่นั้นมา เราได้ทำการสอดแนมทางอากาศพื้นที่ภายในกำแพงเท่าที่จะเป็นไปได้ โชคดีที่เรายืนยันได้ว่ายังมีผู้รอดชีวิตอยู่ภายใน ทหารของเราก็ยังคงปลอดภัยที่นั่นเช่นกัน ผมมั่นใจว่าครอบครัวของคุณจองยอมก็คงจะปลอดภัยด้วยเช่นกัน ขอบคุณที่พูดแบบนั้นนะครับ อ๋อ จริงๆ แล้วฉันก็ลืมไปเลย พูดตามตรงฉันไม่ได้กังวลเลย ก็เพราะว่าพี่สาวคนที่สองของฉันน่าจะเป็นตัวประหลาดมากกว่า monster พวกนั้นซะอีก โอ้ใช่แล้ว ผมเพิ่งสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่แปลกไป ส่วนบนของกำแพงที่กำลังเติบโต ดูเหมือนมันจะค่อยๆโค้งเข้ามาข้างใน เหมือนมันกำลังก่อเป็นหลังคา เรายังไม่แน่ใจว่ามันจะปิดไปหมดหรือยัง แต่ดีใจที่เราสามารถให้เฮลิคอปเตอร์กับคุณได้ก่อนที่มันจะปิดทั้งหมด อ๋อ เรามาถึงแล้วครับ นี่มันยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม มันดูเก่าไปหน่อยนะ แต่ขอใช้งานได้ก็พอ ไม่ใช่อันนั้นครับ เฮลิคอปเตอร์ที่คุณจะขึ้นอยู่ตรงนั้นครับคุณจองยอม ฮ่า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 ได้เวลาซิ่งแล้วครับคุณจองยอม